เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องที่ทุกคนหนีไม่พ้น แต่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ในยามแก่ชรา และยังต้องมาทนทรมานกับสังขารที่พิการ เป็นเรื่องที่สร้างความลำบากเป็นอย่างมาก ย่าพรรณ เขียวมูล อายุ 73 ปี พิการเดินไม่ได้ และยังมีน้องสาวคือยายเชย อายุ 71 ปี ที่พิการตามองไม่เห็นและเป็นใบ้ และยายพรรณยังมีลูกชาย อายุ 48 ปี ซึ่งตอนนี้ก็ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม
ครอบครัวนี้ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรนะเนื่องจากมีผู้พิการและผู้สูงอายุ ซึ่งครอบครัวอื่นเนี่ยเขาอาจจะด้อยโอกาส ก็จริงแต่เขายังประกอบอาชีพได้ นะยังมีรายได้อื่นๆเข้ามาแต่ครอบครัวนี้จะไม่มีรายได้อื่นเลยโดยอาศัยเพียงแค่เบี้ยยังชีพที่ผมเรียนให้ทราบ นี่หลานสาวนะครับที่คอยมาแวะเวียนชื่อน้องน้ำฝนนะครับมาคอยแวะเวียนดูแลทั้งสองคนครับมีคนเดียวมีหลาน นะฮะ เดี๋ยวน้องน้ำฝนพายายลองไปนั่งที่ ตรงนี้เป็นที่นอนพักหลังจากปฏิบัติภารกิจส่วนตัวตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยนะแกจะนอนที่นี่ทั้งวันนะฮะ ที่จุดหลักที่เราอยากจะทำนะครับก็คือ ตรงนี้ครับห้องน้ำเก่าซึ่งผุชำรุดมากมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะมีการทุบรื้อแล้วก็ย้ายมาตรงจุดนี้นะครับซึ่งจะใกล้ห้องนอนของผู้พิการมากที่สุดนะครับในเวรนี้ก็จะมีการมุงหลังคาให้ใหม่ ครับอันนี้คือที่นอนของคุณธวัชชัยลูกชายนะฮะก็จะต้องอาศัยนอนตรงนี้ ถ้าหน้าฝนก็จะลำบากหน่อยเพราะจะถูกฝนสาดเข้ามานะครับเพราะตรงนี้โล่งหมดไม่มีอะไร
ด้วยงบประมาณที่มีอยู่จำกัด ทำให้การดำเนินงานปรับปรุงพื้นที่ยังไม่สำเร็จ จึงวอนขอผู้ใจบุญช่วยกันสมทบทุนในการช่วยเหลือให้ยายทั้งสองคลายความลำบากลงมาได้บ้าง บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมกับคณะผู้บริหาร ร่วมมอบ 7,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 2,000 บาท เพื่อเป็นทุนในการยังชีพ และสมทบทุนในการปรับปรุงพื้นที่ ให้ยายทั้งสองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป